สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเพิ่ม frame rate ด้วยการปิดฟังก์ชัน HPET ใน Windows สิบเอ็ด นะครับ หรือ Windows สิบ ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวไปดูวิธีที่ผมตั้งค่าเกมก่อนนะครับ ผมจะใช้ อาร์ อี สี่ เป็นตัว test แล้วกันนะครับ กราฟิกผมจะตั้งตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนที่เราจะปิดฟังก์ชัน HPET นะครับ กับหลังปิดแล้วนะครับ ว่า frame rate มันต่างกันจริงไหมนะครับ นี่ครับ กราฟิกผมก็ตั้งตามนี้เลยครับ ผม test บนโน้ตบุ๊ก ASUS ทับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ สเปคก็เป็น Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามห้า เอช เอส บวกกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ที จี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ แรม สิบหก กิกครับ เดี๋ยวผมจะ test ด่านนี้แล้วกันครับ ด่านที่เราจะต้องไปหาลูอิสที่บ้านนะครับ ด่านนี้มันมีเม็ดฝนด้วย มันค่อนข้างกินทรัพยากรพอสมควรครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มมาดูกันครับจะเห็นว่า frame rate มันจะอยู่ที่ราวๆหกสิบนะครับ มีแต่เจ็ดสิบนิดๆนะครับ ไม่มีแตะหนึ่งร้อย ไม่มีแตะเก้าสิบเลยนะครับ เดี๋ยวดูฉากที่เป็น cutscene นะครับ ให้ลองสังเกต frame rate ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเทียบกับ หลังจากที่เราปิดฟังก์ชัน HPET เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมอาจจะ test ประมาณสักสองนาทีนะครับ ให้เห็นการ
Hey, listen, earlier.
ช่วงจังหวะที่สู้กับชาวบ้านนะครับ ที่ต้องใช้ปืนนะครับ
Hey, I see you found your missing señorita.
จะได้มันจะได้มีช่วง frame rate ตกว่า
Señorita,
frame rate drop frame rate ขึ้น
you are?
จะได้เห็นชัดเจนครับ
Luis. Encantado.
Great. We all have names. Now then.
แล้วเดี๋ยวท้ายท้ายคลิปผมจะทำเป็นรูปแยกให้ดูประมาณสักสี่รูปแล้วกัน ระหว่างเปิดกับปิด HPET นะครับ ใช้ได้กับทุกเกมนะครับ เพียงแต่ว่า frame rate จะเพิ่มขึ้นไม่เท่ากันทุกเกมแน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับเกมครับ
Over here.
เดี๋ยวดูฉากตอนที่ผมจะเอาไรเฟิลยิงนะครับ ตรงหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวเฟรมมันจะร่วงไปถึงประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เลยนะฮะ เฟรมร่วงไป สี่สิบ กว่าๆเลย
Two of us. Oh, and let's not forget, this squad is made up of monsters. You done warming up?
Hope you're stretched.
Yeah. Now if you'd shut up, we'd be good to go.
ผมจะ test ถึงแค่ช่วงที่เอ่อเข้าเฟสสองนะครับ ที่ชาวบ้านมัน <coughs> เอาบันไดมาแค่นั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการปิดฟังก์ชัน HPET ใน Windows นะครับ มันย่อมาจาก High Precision Event Timer มั้งครับ มันคือตัวจับเวลาอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมไปเห็นต่างชาติเขาทำมามาครับ เขาบอกว่าถ้าปิดฟังก์ชันนี้ไปมันจะเพิ่ม H มันจะเพิ่ม เอฟ พี เอส ขึ้นมาครับ ตัว HPET เนี่ยมันจะอยู่ มันจะอยู่ใน Windows ครับ Windows สิบ กับ Windows สิบเอ็ด เหมาะสำหรับเครื่องที่เอ่อไม่แรง แต่จริงๆ เครื่องแรงๆ ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าอยากเพิ่ม frame rate ขึ้นไปอีกประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมันจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณ ห้าถึงสิบ เฟรมเลยนะครับ บางเกมก็ไปถึงถึงเกือบเกือบสิบห้า เฟรมได้เลยนะครับ ที่ต่างชาติเขาบอกไว้ครับ อันนี้แผ่นไม้ drop ช้าจังวะ แสดงว่าตอนผมปาระเบิดแม่งปาไม่โดนข้างนอกแน่เลย น่าจะ drop แล้วมั้ง เออ
All right, this one's good.
สังเกต frame rate ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดฟังก์ชัน HPET กันละ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาปิดการใช้งานนะครับ เริ่มต้นให้ค้นหาคำว่า PowerShell ก่อนครับ แล้วก็ run as admin ไปครับ คลิกขวา run as admin จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราเปิดอ่า Notepad ขึ้นมาที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ คัดลอกตรงช่องนี้ไปเลยครับ แล้วไปวาง กด enter มันจะขึ้นว่า operation successful ก็คือสำเร็จแล้ว และให้เราปิดไปครับ จากนั้นไปที่ This พี ซี แล้วเลือก show more option ครับ ไปที่ manage เลือกไปที่ device manager ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหา system device อะไรสักอย่างนี่แหละ และหาคำว่า Hyperscreen Event Timer ครับ จากนั้นจัดการ disable มันไปครับ กด yes จากนั้นให้ปิดไปครับ แล้วทำการ restart เครื่องหนึ่งรอบครับจำเป็นต้อง restart นะครับ เพื่อให้มันเห็นผลการเปลี่ยนแปลงครับ ก็ restart ไป อ่าโอเคพอเรา restart เก็บกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเริ่ม test อีกรอบนะครับ โดยกราฟิกเราจะตั้งเหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนเลยครับ เช็คดูได้ครับ เปรียบเทียบได้ครับ ผมตั้งเหมือนเดิมทุกอย่าง ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ โอเคครับ โหลดด่านเดิมครับ test ด่านเดิมครับ เดี๋ยวมาดู frame rate นะครับ ว่ามันจะขึ้นมาเท่าไหร่ โอ้เจ็ดสิบกว่าเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีผลจริงๆครับ พอเราปิดฟังก์ชัน HPET ไปแล้ว frame rate พุ่งขึ้นมาเลยครับ ได้ผลจริงๆครับ ใช้ได้ทุกเกมนะครับ เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพแต่ละเกมไม่เท่ากันครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละเกมนะ ลองไป test กันดูได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูฉาก cutscene ดูครับโห frame rate เป็นร้อยจากที่เมื่อกี้ไม่ถึงเลยนะครับ frame rate ขึ้นมาเพียบ
You.
เดี๋ยวผมก็ test เหมือนเดิมนะครับ ถึงตรงที่
About
phase สองที่ว่า
That.
ชาวบ้านเอาบันไดมาแค่นั้นนะครับ เป็นอันจบ
Hey, I see you found your missing señorita.
Senorita has a name, and it's Ashley.
จะได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนครับ เล่นให้เหมือนกันครับ แต่วิธีการเล่นอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่า
We all have names. Now then.
ตอนสู้กับชาวบ้านบางทีมันก็ไม่ได้ เป๊ะเหมือนกันทุกรอบ
Who are you? What are you doing here?
แต่ให้ดูที่ frame rate ได้ครับ เช็ค frame rate ได้เลยครับ ว่ามันต่างกัน อ่ะเดี๋ยวดูตอนยิงตอนผมซูมตรงหน้าต่างนะ มันจะไม่ตกไปสี่สิบละ
Ashley, quick! Over here. Go.
อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ frame rate มันจะไม่ร่วงไปสี่สิบเลย มันจะอยู่ราวๆห้าสิบหกสิบ ผมจำไม่ผิดนะ
Parts of the
นะเห็นไหมครับ frame rate พุ่งขึ้นมาเลย
Let's not forget, this mob is made up of monsters. You done warming up?
เห็นผลชัดเจนครับ
Yeah.
การปิด HPET นี่ มัน
Shut up, you'd be good to go.
สุดยอดจริงๆ ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ ใครที่เครื่องไม่แรงก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ ปิดฟังก์ชัน HPET ไป
There you go. This should hold for a while.
อันนี้ไม้น่าจะ drop เร็วขึ้นละ เพราะว่าผมปาระเบิดโดนไปหลายตัว ส่วนถ้าใครอยากจะเปิดกลับไปก็ทำแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันนะ มันจะใช้ คำสั่งอีกแบบหนึ่งครับ ตัวนี้น่าจะดอกไม้ ใช่จริงๆด้วย
All right. All right, this one's good.
โอเคครับ เนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยครับ ความต่าง โอเคครับ เดี๋ยวทีนี้ถ้าเราจะเปิดกลับไปทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีก็คือให้เราไปที่ PowerShell อีกครั้งครับ แล้วก็ run as admin ครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างคำสั่ง command ขึ้นมา อะไรเด้งขึ้นมาวะเนี่ย dismiss ไปที่ จากนั้นให้เราเปิดตัว Notepad ขึ้นมาครับ เลือกคำสั่งอันล่างครับ จะเป็นการเปิดใช้งาน HPET ครับ คัดลอกมาครับ แล้วก็วาง กด Enter ครับ มันก็จะบอก Operation Successful จากนั้นให้เราไปที่ Show More Option ครับ อันนี้ผมกดผิด เลือกไปที่ Show More Option แล้วก็ Manage แล้วก็ Device Manager ครับ และเลื่อนหาคำว่า High Precision Event Timer ครับ มันจะปิดอยู่ให้เรากด Enable ครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็ปิดไปครับ จากนั้นทำการ Restart เครื่องหนึ่งครั้ง เท่านี้เราก็จะกลับมาเปิดใช้งานแล้วครับ โอเคครับ ก็นี่คือวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่าเพิ่ม frame rate ในการเล่นเกมนะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ ตอนท้ายสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ